สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Suryaputra Channel และวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งในสกู๊ปเด็ดโดราเอมอนนะวันนี้จะเป็นเรื่องราวของของวิเศษที่น่ากลัว ที่ไม่น่าจะอยู่ในกระเป๋าวิเศษหุ่นยนต์แมวได้นะครับ ซึ่งคนญี่ปุ่นก็เอาเรื่องนี้มาพูดคุยกันบ่อยครั้งนะไม่ว่าจะบล็อกหรือโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่แหละ และของวิเศษที่น่ากลัวของโดเรมอนเนี่ยก็มีมากมายก่ายกองนะครับ ผมก็เลยคัดเอาสิบอันดับของที่น่ากลัวมากๆ ไม่น่าจะเป็นแค่ของเล่นเด็กแล้วนะครับยิ่งโดเรมอนเนี่ยเป็นหุ่นที่มีตำหนิด้วย และของวิเศษในกระเป๋าเนี่ยล้วนแต่เป็นของที่ขายเลหลังทั้งนั้น แต่ผมก็ชักไม่เชื่อแล้วล่ะครับว่ามันจะเป็นแค่ของเล่น บางอันมันคืออาวุธทำลายล้างพลังสูงทั้งนั้นนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับว่าของวิเศษดังกล่าวเนี่ยจะมีอะไรบ้าง อันดับที่ สิบ คือเครื่องตัดแยกร่าง เป็นอุปกรณ์วิเศษที่ปรากฏขึ้นในโดเรมอนเล่มที่ สิบ ตอนที่ สอง ครับ ผมก็ไม่เห็นฉบับรีเมคมานานและคิดว่าคงไม่ทำออกมาอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเครื่องมืออันนี้มันดูโหดมาก คือไอ้เครื่องมือเนี่ยมันสามารถตัดร่างกายได้โดยไม่เจ็บปวด และสามารถใส่สมองกลลงไปในส่วนล่างได้ด้วย สามารถขยับแล้วก็มีความรู้สึกนึกคิดได้ โนบิตะก็ใช้ให้มันไปซื้อของนะฮะ แล้วก็เอาขนมเอาน้ำมาให้ และเมื่อจะไปเล่นที่บ้านชิซึกะ เจแอนก็ไปชวนไปเล่นบอล โนบิตะก็เลยให้ส่วนขาเนี่ยไปเล่นแทน แล้วไอ้ส่วนขาเนี่ยมันก็ดันไปเตะโดนไข่เจแอนเข้า ทั้งเจแอนและซูนิโอพยายามไล่ตาม แต่ก็ไม่สามารถตามได้ทันครับ ขาของโนบิตะก็เลยรู้สึกคิดกบฏต่อเจ้าของขึ้น และไม่คิดจะทำตามคำสั่งโนบิตะต่อไป ในขณะเดียวกันที่บ้านชิซึกะก็มีดาราชื่อโมโมงูจิยามาเอะมาใกล้บ้าน โดเรมอนชิซึกะก็เลยวิ่งไปดูดารา แต่โนบิตะไม่มีขาก็เลยอยู่คนเดียว แล้วก็ไปล้มที่หน้าบ้านของชิซึกะครับเขาก็ไปเจอกับขาตัวเขาเอง ขาของโนบิตะก็เลยปฏิเสธที่จะรวมเข้าเหมือนเดิมแล้วก็วิ่งหนีไป โนบิตะเนี่ยไม่สามารถวิ่งตามได้ และแล้วก็ไปเจอกับเจแอนซูนิโอที่เข้ามา แล้วก็อัดโนบิตะจนน่วม พอถือว่าขาของนายเนี่ยทำแสบเอาไว้ เพราะฉะนั้นนายต้องรับผิดชอบ และโดเรมอนเนี่ยพยายามวิ่งแต่ก็ตามไม่ไหวครับ และเมื่อมาที่ห้องโนบิตะก็คิดไอเดียได้ให้โนบิตะดื่มน้ำเยอะๆ จนเจ้าตัวขาเนี่ยเกิดปวดฉี่ขึ้นมา เมื่อมันไม่มีมือเปิดซิปก็เลยต้องวิ่งกลับมาที่บ้านดังเดิมนะประเด็นคืออีของวิเศษนี้อันตรายตรงที่ใส่สมองกลลงไปได้ด้วย คือไอ้เครื่องผ่าร่างกายนี้โคตรน่ากลัวนะฮะ ถ้าเกิดว่าไอ้ส่วนขาเนี่ยมันแยกอย่างถาวรนี่คือตายเลยนะครับนั่น คือเครื่องมืออันนี้ดูน่ากลัวจนไม่น่าอยู่ในกระเป๋าหุ่นยนต์แมวพี่เลี้ยงเลยนะครับ อันดับที่ เก้า กล้องต้องสาปนะมันเป็นของวิเศษที่สามารถถ่ายรูปใครแล้วเนี่ยจะมีตุ๊กตาของคนนั้นออกมาครับ ที่แรกโดราเอมอนเนี่ยจะใช้ของวิเศษนี้เพื่อแก้แค้นซูเนโอะให้โนบิตะแต่ว่าคิดไปคิดมาเนี่ยคิดว่ามันโหดร้ายไปนะแม้ว่าซูเนโอะจะกวนตีนโดเรมอนแค่ไหนโดเรมอนก็ใช้ขันตินะฮะพยายามอดกลั้นไม่ใช้ของวิเศษชิ้นนี้ เมื่อกลับมาบ้านเนี่ยโนบิตะก็ไม่รู้เลยเอามาถ่ายโดเรมอนเล่น เวลาถ่ายแล้วก็จะมี spark ช็อตเป็นเสียงฟ้าผ่าออกมา แล้วเกิดมาเป็นตุ๊กตาของโดเรมอนครับโนบิตะก็เลยเอาไปถ่ายคุณพ่อคุณแม่บ้างและก็ได้ตุ๊กตาของพ่อแม่มาด้วยจากนั้นก็ยกตุ๊กตาสามตัวให้กับชิซุกะโดเรมอนเนี่ยก็เกิดตกใจมากที่โนบิตะถ่ายไปแล้วนี่คือเครื่องสร้างตุ๊กตาคำสาปนะถ้าเกิดว่าตุ๊กตานี้เจ็บปวดแล้วก็เจ้าตัวก็จะเจ็บปวดไปด้วยเหมือนกับตุ๊กตาวูดูที่เขาไว้สาปแช่งแต่เมื่อไปหาชิซุกะก็พบว่าชิซุกะเนี่ยเห็นว่าตุ๊กตาไม่น่ารักก็เลยยกให้กับกังโกะไปแล้วและเป็นเด็กที่เล่นไม่รักษาของเท่าไหร่กังโกะคนนี้ก็เป็น Easter egg จากเรื่องปาแมนนะกังโกะเนี่ยก็ไปเล่นที่บ้านของเจโกะสองคนนี้ก็เลยเล่นเป็นคุณหมอครับเอาตุ๊กตาของพ่อแม่โนบิตะไปแช่เย็นเพราะบอกว่าไข้ขึ้นสูงแปดร้อยองศาส่วนตุ๊กตาโดเรมอนเนี่ยสองคนนี้ก็เลยคิดจะใช้มีดผ่าตัดครับก็เอามาผ่าตุ๊กตาตัวนี้จนเจ็บปวดไปหมดแล้วก็เอามาเผาศพในตอนท้ายด้วยโดเรมอนเนี่ยได้รับความเจ็บปวดมหาศาลแถมโดนไฟไหม้และตกมาที่สนามหญ้าพอดีเมื่อซูเนโอะเห็นดังนั้นก็เลยคิดว่าน่าสนุกดีก็เลยเอาตุ๊กตาเนี่ยมาเดาะเล่นแต่โชคดีที่โนบิตะมาช่วยได้ทันทีนี้จะแก้เผ็ดซูเนโอะครับด้วยการถ่ายรูปของซูเนโอะและเอาตุ๊กตาของซูเนโอะมาราดน้ำทำให้ซูเนโอะเนี่ยเยี่ยวราดในตอนจบนั่นเองครับคือตอนสุดท้ายโดเรมอนเนี่ยแกล้งซูเนโอะเบาไปด้วยซ้ำน่าจะจัดหนักกว่านี้นะฮะคือของวิเศษชิ้นนี้เนี่ยมันฆ่าคนได้เลยนะคือมันเหมือนตุ๊กตาสาปแช่งอะสมมติว่าเอาไปถ่ายรูปผู้นำประเทศที่เกลียดขี้หน้านะแล้วเอามาจิ้มนะฮะมันก็สามารถทำได้เช่นกันแต่ประเด็นคือเกิดไปตกอยู่ในคนไม่ดีเข้าแบบนี้มันคืออาวุธฆ่าคนได้สบายจากตุ๊กตาสาปแช่งเลยนะครับคือไม่น่าเชื่อเลยว่าของวิเศษแบบนี้จะอยู่ในกระเป๋าแมวหุ่นยนต์ได้นะครับผมอันดับที่แปดคือดังโงะหมาถูกทิ้งปรากฏในตอนบ้านค่อยๆไกลออกไปถ้ากินขนมเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้กลับบ้านไม่ได้ซึ่งโดเรมอนตอนนี้ไม่รู้คิดยังไงนะเอาของชิ้นนี้มาวางนะบอกว่ากำลังจะไปทิ้งแต่โนบิตะเนี่ยกินเข้าไปครับเพราะว่าตะกละโดเรมอนเห็นเข้าก็ตกใจมากแล้วบอกว่าขนมนี้เนี่ยเขาไว้ให้หมาแมวจรกินจะได้ไม่กลับมาที่บ้านผมว่าคนสร้างของวิเศษชิ้นนี้โหดร้ายมากถึงจะบอกว่าไว้ใช้กับสัตว์ก็เถอะครับโดเรมอนก็เลยกำชับไม่ให้โนบิตะออกจากบ้านไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นและแน่นอนว่าแม่มาก็สั่งให้ไปซื้อของหลาเจแอนชิซุกะก็ชวนออกไปข้างนอกด้วยซึ่งแน่นอนว่าโนบิตะก็ปฏิเสธทั้งหมดแต่โนบิตะมาพลาดตรงที่เอาลูกบอลที่ซื้อมาใหม่เนี่ยมาโยนเล่นแล้วมันก็ตกไปหล่นที่หน้าบ้านและคราวนี้โนบิตะก็โดนหมาไล่นะฮะแล้วก็เจออุปสรรคต่างๆครับโนบิตะก็เลยห่างจากบ้านไกลไปเรื่อยๆคราวนี้ก็ไปเจอกับลุงที่กำลังหาบ้านโนบิตะก็ต้องจำใจช่วยเพราะถูกหาว่าใจดำเสร็จแล้วโนบิตะก็เลยหลงทางซะเองครับทีนี้เขาก็ถามตำรวจว่าบ้านผมไปทางไหนซึ่งตำรวจเนี่ยก็ชี้ไปผิดทางเนื่องจากอารมณ์เสียแล้วโดเรมอนเนี่ยก็พยายามตามหาโนบิตะแต่แล้วก็คลาดแคล้วกันทุกทีด้วยอุปสรรคต่างๆตอนนี้ถือว่าดนตรีเนี่ยเป็นตอนที่สิ้นหวังตอนหนึ่งนะซึ่งตอนนี้โดเรมอนก็ถึงกับลงแล้วก็พูดว่า
ลาก่อนนะโนบิตะ ความทรงจำมันสนุกสนานที่มีกับนายฉันจะไม่มีทางลืมเด็ดขาดเลย ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม
แต่โชคดีที่โนบิตะไปเจอกับหมาจรจัดตัวหนึ่ง น้าก็แบ่งอาหารเน่าให้กิน เมื่อโนบิตะกินอาหารจากกองขยะก็อ้วกออกมาทำให้ขนมที่กินเนี่ยหมดฤทธิ์ไปด้วย โนบิตะก็เลยหาทางกลับบ้านไปเจอโดเรมอนได้ในตอนจบครับ แบบนี้ถ้าหมาแมวจรกินเข้าไปแล้วขี้ออกมาก็หมดฤทธิ์อยู่ดีครับ แต่นั่นแหละครับผมว่าดังโงะนี้ทำมาได้น่ากลัวมากนะฮะคือมันเนียนมากจนเหมือนอาหารคนไง สมมุติถ้าจะไล่ใครออกจากบ้านออกจากหอพักเนี่ย แค่วางยาเป็นขนมก็จบแล้วนะฮะ การที่โดราเอมอนปลงกับฤทธิ์ของขนมดังโงะนี้ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ อันดับที่เจ็ดคือ มิสไซลงทัณฑ์ครับ เป็นของวิเศษประจำตอน โจมตีด้วยมิสไซแก้แค้น ตอนนี้ก็เป็นอาวุธที่ basic มากนะเมื่อกดปุ่มก็จะโจมตีเป้าหมายทันที โดยโนบิตะก็ขอเครื่องมือนี้จากโดเรมอนเพื่อไปแก้แค้นซูนิโอตามเรื่องของมันครับเปิดมาเนี่ยโนบิตะก็ไปแหย่เจแอนแล้วกดสวิตช์ปุ๊บมิสไซก็ยิงออกมาทันทีครับ แต่แค่สองลูกเนี่ยไม่สะใจ คราวนี้โนบิตะก็จิกมาจากกระเป๋าโดเรมอนออกมาเยอะๆ ทุกครั้งที่เจแอนซูนิโอทำตัวเกเรข่มเหงคนอื่นนะโนบิตะก็จะกดปุ่มทันทีแล้วก็บรึ้มสองคนนี้ซูนิโอก็เลยรู้สึกแปลกๆว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เลยแอบไปบ้านของโนบิตะและเจอกับมิสไซพวกนี้เข้าซูนิโอก็เลยขโมยมิสไซนี้มาใช้บ้าง เมื่อโนบิตะจะสู้กับเจแอนซูนิโอก็เลยยิงแก้แค้นโนบิตะคืนบ้างคราวนี้โนบิตะก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากโดเรมอนให้ช่วยอีกครั้ง โดเรมอนก็เลยติดตั้งเรดาร์ตอบโต้อัตโนมัติ ถ้ามีวัตถุแปลกปลอมเข้ามาใกล้แล้วก็ มันก็จะถูกปล่อยอัตโนมัติทันทีแบบ counter attack โดยไม่ต้องกดสวิตช์ครับ และทีนี้เจแอนซูนิโอก็แอบได้ยินนะปีนกำแพงขึ้นมาแล้วก็เอาเรดาร์ไปติดบ้าง คือจริงๆแล้วมึงขโมย missile ทั้งหมดก็จบแล้วนะครับ โดเรมอนก็เลยพูดขู่ว่าถ้าโจมตีมาก็จะถูกสวนกลับซูนิโอก็เลยเยาะเย้ยว่าพวกเราก็เอาเรดาร์ไปติดเหมือนกันทีนี้ไม่ว่าใครจะกดปุ่มเนี่ยก็โดนทั้งคู่ ทั้งสองฝ่ายก็เกิดกลัวขึ้นมาครับ เจแอนซูนิโอกับโนบิตะโดเรมอนก็เลยสงบศึกกัน เอาสวิตช์ใส่ถังขยะหลุมดำ จากนั้นก็มาเล่นเบสบอลกระชับมิตร แต่แล้วเรดาร์เนี่ยมันก็จับลูกเบสบอลที่เป็นวัตถุแปลกปลอมไง แล้วก็ถูกยิงออกไปอย่างอัตโนมัติ และพุ่งไปอย่างลานกว้างที่พวกเขาเล่นเบสบอลอยู่พอดี และมันก็สว่างวาบไปนะฮะ จบแบบมังงะเป๊ะซึ่งเนื้อเรื่องแน่นอนนะครับว่าเละแน่นอนนะฉบับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นี้คือซูเนโอะไล่อัดโนบิตะนั่นเองครับ เอาจริงแล้วอาวุธชิ้นนี้ไม่น่าอยู่ในกระเป๋าของหุ่นยนต์แมวพี่เลี้ยงเลยนะ คือของวิเศษชิ้นนี้เหมือนส่งเสริมความรุนแรงในเด็กชอบคนนะครับผม อันดับที่หกคือหัวกอร์กอน เป็นของวิเศษที่โดเรมอนเองก็เตือนว่าน่ากลัวมากนะครับ มันเป็นหัวหุ่นยนต์เมดูซ่าข้างบนเนี่ยมันก็จะมีสวิตช์งูอยู่ไง แล้วเจ้าหัวกอร์กอนเนี่ยเมื่อปล่อยลำแสงสีเขียวแล้ว จะทำให้ทุกสิ่งเป็นหินได้ โดยโดเรมอนบอกว่าให้เอาลำแสงนี้มาฉายที่ขา เวลาที่ถูกออกไปยืนหน้าห้องเรียน แต่ทีนี้อิโนบิตะมาลืมไว้ที่ห้องเรียนครับ โดเรมอนก็เลยตกใจว่าถ้าเกิดหลุดออกไปแล้วเรื่องใหญ่แน่ คุณครูเห็นกล่องชิ้นนี้ก็คิดจะเอาไปทิ้งถังขยะ แล้วทีนี้ก็เผลอไปเปิดหน้าของมันเข้าทำให้คุณครูเนี่ยร่างกายกลายเป็นหิน แล้วเจ้างูมันก็หลุดไปที่ภูเขาหลังโรงเรียนซะแล้วแล้วก็มาเจอกับเจแอนซูเนโอที่มาทำการบ้านอยู่ครับ โนบิตะโดเรมอนก็เลยเล่าเรื่องหัวกอก้อนที่หลุดมา เมื่อเห็นนกกระจอกตกลงมาแบบด็อกเตอร์สโตนนะครับซูเนโอะก็ตกใจกลัว พวกใจแอนก็เลยขอร่วมด้วยที่จะตามจับหัวกอก้อน โดราเอมอนก็เลยวางแผนหาทางให้กระจกเนี่ยไปสะท้อนใส่ตัวกอก้อนเอง และเจ้ากอก้อนมันก็อาละวาดหนักหาโดเรมอนใจแอนซูเนโอะสุดท้ายก็กลายเป็นหินหมด เหลือแต่โนบิตะเพียงคนเดียวครับ ทีนี้ก็มาเจอกับชิซึกะ โนบิตะพยายามพาชิซึกะหลบหนี แต่ชิซึกะเองก็ไม่รอดเช่นกันครับ และทันใดนั้นเจ้าหัวกอก้อนก็ปรากฏตัวขึ้นมา เมื่อโนบิตะหนีขึ้นต้นไม้ มันก็กำลังจะทำให้โนบิตะเนี่ยกลายเป็นหินครับ แต่มันก็ฉายไปโดนส่วนล่างของโนบิตะ โนบิตะที่กลายเป็นหินครึ่งท่อนก็ร่วงหล่นลงมาทับหัวกอก้อนจนพังไป และโนบิตะก็ดึงสวิตช์งู ทุกอย่างก็เลยกลับดังเดิมครับ ทุกคนก็เลยสงสัยว่าโนบิตะเนี่ยจับหัวกอก้อนได้ไง <laughs> โนบิตะก็เลยเข็ดไปอีกนานเลยครับที่ใช้หัวกอก้อนอันนี้นะทำการบ้านก็หมดเรื่องไปแล้ว จริงๆคือทำไมถึงมีของวิเศษที่อันตรายแบบนี้นะฮะ แล้ว เอ ไอ ของหัวกอก้อนนี้มันสามารถหลบหนีไปได้ด้วย คือคนสร้างเนี่ยคิดยังไงให้มันขยับได้เองก็ไม่รู้นะฮะ ถ้ามันทำให้คนทั้งเมืองเนี่ยกลายเป็นหินได้หมด มันก็จะกลายเป็นแบบด็อกเตอร์สโตนที่อารยธรรมถูก reset ทั้งหมดนะ มีฉากนกแข็งเป็นหินแล้วก็ตกจากท้องฟ้า แสงก็เป็นสีเขียวเหมือนกันด้วยนะครับท่านผู้ชม สงสัยเครื่องมือชนิดเดียวแน่เลยครับผม อันดับที่ห้าคือเครื่องสร้างมนุษย์ครับ จริงๆแล้วมันเป็นของวิเศษที่จะถูกส่งคืนโลกอนาคต แล้วก็พนักงานจากโลกอนาคตจะมาเอาคืนพอดี แต่โนบิตะก็เลยแกล้งบ่ายเบี่ยงว่าเจ้าของของวิเศษเนี่ยยังไม่กลับมานะ คราวนี้โนบิตะก็คิดจะเอาเครื่องมือนี้มาเล่นสนุกครับ ก็อ่านคู่มือแล้วก็รวบรวมวัตถุดิบเศษเหล็กดินสอต่างๆนี่แหละ พร้อมกับไปชวนชิซึกะว่าไม่มาทำด้วยกันเหรอ ชิซึกะก็เลยถามว่าอะไรจ๊ะ โนบิตะก็เลยบอกว่าผลิตเด็กไง แล้วก็โดนชิซึกะตบมานะชัดเจนว่าชิซึกะเนี่ยแม่งรู้มาก คือรู้ด้วยว่าผลิตเด็กทำยังไงนะครับ ทีนี้พอโนบิตะเริ่มสร้างเจ้าเด็กคนนี้ โดเรมอนกลับมาก็ถามว่าพนักงานโลกอนาคตเอาสินค้าไปหรือยัง โนบิตะก็เลยโกหกว่าเอาไปแล้ว โดเรมอนก็เลยรู้สึกโล่งอกครับ โดเรมอนก็เลยบอกว่าเครื่องมือวิเศษเนี่ยเป็นของที่ผิดพลาด เพราะว่ามนุษย์ที่สร้างมาเนี่ยจะกลายเป็น mutant หรือว่ามนุษย์กลายพันธุ์ และมันสามารถเพิ่มจำนวนเองได้ด้วย และในไม่ช้าก็จะยึดครองโลกได้เลยนะ แต่สายไปซะแล้วครับ เด็กเอสเปอร์ที่เกิดมาเนี่ยสามารถใช้พลังจิตกับโดเรมอนได้ มันสามารถควบคุมค้อนแล้วก็ทุบหัวโดเรมอนจนสลบได้ จากนั้นก็ใช้โทรจิตกับโนบิตะให้ไปชงนมมาให้ เมื่อชิซึกะกลับมาที่บ้านเพื่อขอโทษโนบิตะที่ตบไปแรงๆตะกี้ เธอก็เห็นว่าโนบิตะกำลังชงนมนะถามว่าชงให้ใคร โนบิตะก็เลยบอกว่าลูกของฉันเอง และทันใดนั้นเจ้าเด็กเอสเปอร์ก็เล่นงานทั้งโนบิตะและชิซึกะครับ แต่ว่าโดเรมอนก็ใช้เครื่องย้อนเวลาหมุนไปก่อนหน้า ทำให้เจ้าเด็กเอสเปอร์เนี่ยสลายกลับไปเป็นวัตถุดิบตามเดิม เอาจริงๆแล้วของวิเศษนี้อันตรายมากนะถึงจะบอกว่าเป็นของผิดพลาดก็เหอะ ในความเป็นจริงแล้วห้างแห่งโลกอนาคตควรจะโดนฟ้องล้มละลายได้นะครับ ถ้าสร้างมนุษย์กลายพันธุ์มาแบบนี้ชิบหายทั้งโลกพอดีสิครับผม อันดับที่สี่คือน้ำยาเพิ่มจำนวน ตอนนี้โนบิตะเกิดตะกละนะฮะอยากกินขนมมันจู ก็เลยไปขอของวิเศษจากโดเรมอน มันก็คือน้ำยาเพิ่มจำนวนครับ ถ้าหากเหยาะน้ำยานี้เข้าไปแล้วก็นะของนั้นก็จะเพิ่มเป็นสองเท่าตลอด และโดเรมอนก็เตือนว่าถ้าใช้น้ำยาเพิ่มจำนวนแล้วก็ต้องกินให้หมดครับ ไม่งั้นมันก็จะเพิ่มจำนวนทวีคูณไปเรื่อยๆ ซึ่งโนบิตะตอนนี้ก็โลภมาก มัวแต่รอให้มันเพิ่มแล้วก็เหลือไว้หนึ่งชิ้นเสมอ เมื่อกินไปเรื่อยๆก็เริ่มอิ่มแล้ว ก็ไปชวนคุณแม่กินนะฮะ แม่ก็กินได้ไม่เยอะเพราะกลัวอ้วน แล้วก็ไปชวนเพื่อนๆกินก็กินไม่หมดอีกเหลือชิ้นเดียว โนบิตะก็เลยปล่อยไว้ที่ห้อง เมื่อโดเรมอนกลับมาก็ตกใจที่โนบิตะกินไม่หมด พร้อมกับเตือนว่าถ้าปล่อยไว้มันจะคูณสองไปเรื่อยๆจนเต็มโลก แต่สายไปซะแล้วครับ ขนมมันจูก็เพิ่มจำนวนสองเท่าไม่รู้จบจนกระจายเต็มถนน และเพื่อหยุดยั้งหายนะครั้งนี้ โดเรมอนก็เลยจับมัดถุงเข้าจรวดแล้วก็ส่งไปอวกาศซะเลยนะครับโดเรมอนบอกว่าในเมื่ออวกาศกว้างขนาดนั้นก็ไม่น่าเป็นไร แต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าของในโลกอนาคตจะมีของที่อันตรายขนาดนี้ <laughs> คือมาใส่ในกระเป๋าหุ่นยนต์แมวพี่เลี้ยงได้ยังไงครับ โลกเกือบโดนขนมมันจูกลืนกินไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ อันดับที่สามคือพาสปอร์ตซาตานหรือว่าหนังสือเดินทางของปีศาจร้าย ตอนนี้โนบิตะก็เกิดคิดชั่ว คิดจะขโมยกระเป๋าตังค์แม่ก็เลยโดนด่ายกใหญ่ว่าเป็นเด็กขี้ขโมย โนบิตะก็ร้องห่มร้องไห้หน้าแดงไม่เห็นต้องว่ากันขนาดนั้น โนบิตะก็เลยคิดจะเป็นคนชั่วขึ้นมา ก็เลยล้วงหยิบกระเป๋าโดเรมอน แต่แล้วก็หยิบได้พาสปอร์ตซาตานขึ้นมา โดเรมอนก็ตกใจมากที่โนบิตะหยิบของชิ้นนี้ แต่โดเรมอนก็ซื่อบื้อไปบอกสรรพคุณของพาสปอร์ตอันนี้ว่าแค่ยื่นให้ดูเนี่ยจะทำชั่วยังไงก็ได้ โนบิตะเมื่อรู้ก็เลยยื่นใส่โดเรมอน พร้อมกับมีเสียงหัวเราะของปีศาจร้ายที่น่ากลัวออกมา เมื่อโดเรมอนเห็นหนังสือเดินทางของปีศาจก็ยอมทำตาม และคุณแม่โนบิตะในตอนนี้ประเคนกระเป๋าตังค์ให้ด้วย โนบิตะตอนนี้คือโคตรชั่วนะฮะ คือมันไปเตะถังขยะแล้วก็แกล้งคนไปทั่วเหมือนคนเก็บกดนี่แหละ แล้วก็ไปทำห้องซูนิโอเละเทะไปหมดนะและยังขโมยของเล่นซูนิโอมาด้วย แล้วก็ยังไปเตะก้นกวนตีนเจแอนอีก ซึ่งเจแอนก็ยอมให้เตะก้นแต่โดยดีครับ แต่ยังดีนะที่เจอชิซึกะเนี่ยมันก็ยังพอมีความละอายบ้าง ชิซึกะก็วิ่งไล่ตามครับ อยากดูก็ดูเลยกางเกงใน โนบิตะก็เลยวิ่งหนีเพราะความอาย พอไปซื้อหนังสือการ์ตูนก็ยื่นพาสปอร์ตซาตานให้ดู สรุปก็คือไม่ต้องจ่ายตังค์ เมื่อโนบิตะทำชั่วจนหนำใจและกลับมาบ้าน เขาก็เกิดคิดตอนอ่านการ์ตูนว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกแล้วเหรอ แล้วก็เห็นความลำบากของคุณแม่ แล้วก็เรื่องชั่วๆที่ทำมาตลอดทั้งตอนครับ โนบิตะก็เกิดมโนสำนึกขึ้น คิดจะเอาการ์ตูนไปคืน แล้วก็เก็บขยะทั้งหมดที่ตัวเองทำเละเทะ โดเรมอนก็เลยรู้สึกดีใจที่โนบิตะเนี่ยคิดได้ โนบิตะก็คิดจะคืนเงินให้คุณแม่พันเยนด้วย โดเรมอนก็เลยบอกว่าคนแบบนายเนี่ยเป็นคนไม่ดีไม่ได้หรอกจริงไหม และทั้งสองคนก็มาช่วยกันกวาดขยะในซอยนั้น แต่แล้วโนบิตะก็บอกว่าลืมเงินทอนค่าหนังสือซะงั้น นี่แหละครับโนบิตะจริงๆแล้วเป็นคนทำชั่วไม่ขึ้น <laughs> โชคดีที่โนบิตะมันคิดได้ แต่ถ้าเกิดสมุดเดินทางของปีศาจไปอยู่ในมือคนชั่วนะไม่อยากจะคิดนะครับ แบบนี้เผด็จการทำชั่วอะไรก็ได้สิครับ คือของแบบนี้ไม่น่าอยู่ในกระเป๋าหุ่นยนต์พี่เลี้ยงได้ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนซื้อให้โดเรมอนนะครับผม อันดับที่สองคือสวิตช์เผด็จการครับเป็นหนึ่งในของวิเศษโดเรมอนที่ไว้ลบคนที่เกลียดขี้หน้าได้นับตอนนี้ก็พูดไปหลายคลิปแล้วนะเช่นในตอนโนบิตะเกือบทำลายโลกก็สามารถเข้าไปดูในคลิปนี้ได้นะครับโนบิตะเนี่ยโกรธแค้นเจแอนมากนะโดเรมอนก็เลยหยิบเครื่องมือวิเศษนี้มาพร้อมกับบอกว่าลบทุกคนที่นายเกลียดขี้หน้าได้หมดเลยนะแบบจอมเผด็จการโนบิตะตอนแรกก็ลังเลที่จะลบเจแอนดีไหมแต่เมื่อเห็นเจแอนตรงเข้ามาจะชกเขาก็เลยลบเจแอนให้หายไปแต่ถ้าว่าก็มีซูนิโอขึ้นมาเป็นเผด็จการคนใหม่โนบิตะก็เลยลบซูนิโอไปอีกครับแต่ทีนี้เมื่อลบซูนิโอแล้วก็มีเพื่อนๆรองลงมาเป็นหัวโจกอีกเมื่อโนบิตะเห็นก็เลยไม่อยากลบครับกลับมาบ้านก็เกิดฝันร้ายขึ้นและรู้สึกว่าทุกคนไม่มีใครชอบเขาเลยก็ละเมอมือลั่นไปโดนสวิตช์ทุกคนก็เลยหายไปหมดทั้งโลกเลยครับอารมณ์นี้มันเป็นแบบอิคาริชินจิที่อยากให้เกิด Third Impact ในอีวาเกเลียนนะทุกคนกลายเป็นน้ำส้มหมดโนบิตะตกใจมากและรู้ว่าการอยู่คนเดียวมันโดดเดี่ยวและเศร้าเพียงใดนะครับเดินไปห้างซูเปอร์มาร์เก็ตก็ไม่มีใครเลยและในคืนนั้นโนบิตะก็นั่งบนหลังคาและก็รู้สึกร้องไห้เสียใจแต่แล้วโดเรมอนก็มาเฉลยว่าสวิตช์นี้มันมีปุ่ม undo ครับมีเอาไว้สั่งสอนพวกเผด็จการว่าการที่ลบคนออกไปแล้วเหลือตัวคนเดียวเนี่ยมันทรมานแค่ไหนซึ่งก็โล่งอกไปทีนะครับที่ยังมีปุ่ม undo แต่ถ้าเกิดว่าเจอคนที่ไม่กดยกเลิกปุ่มนี้จะเป็นยังไงฮะแบบว่าลบคนเอาตามใจชอบและไม่กด undo เนี่ยผมว่าเรื่องใหญ่นะครับผมของวิเศษชิ้นนี้ผมว่าเป็นของที่น่ากลัวและอันตรายชิ้นหนึ่งเลยนะครับผมและอันดับที่หนึ่งคือระเบิดทำลายล้างเดิมทีแล้วชื่อว่าระเบิดทำลายโลกพอเป็นฉบับรีเมคเนี่ยตั้งชื่อให้มันเวอร์เข้าไปอีกนะฮะระเบิดทำลายล้างกาแล็กซี่สามารถทำลายกาแล็กซี่ทางช้างเผือกได้วงเล็บผมไม่เชื่อของวิเศษชิ้นนี้โผล่มาแวบเดียวเท่านั้นในตอนที่มีชื่อว่าปีนี้ปีหนูนะเนื่องจากว่าโดเรมอนเนี่ยกลัวมากนะฮะกลัวหนูจนขึ้นสมองแค่ได้ยินอะไรที่เกี่ยวกับหนูเนี่ยก็กลัวจนตัวสั่นแล้วก็เลยหยิบระเบิดทำลายล้างกาแล็กซี่ขึ้นมาเอาจริงแล้วเนี่ยผมว่าสรรพคุณมันโอเวอร์ไปนะของเดิมที่บอกว่าทำลายโลกเนี่ยก็ว่าเวอร์แล้วนะครับเป็นของวิเศษที่เหมือนโจ๊กมากกว่าคือกลัวหนูถึงขั้นจะทำลายจักรวาลนี้ก็โอเวอร์ไปนะของวิเศษแบบนี้มาอยู่ในห้างโลกอนาคตยังไงและไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะอยู่ในกระเป๋าหุ่นยนต์แมวพี่เลี้ยงเด็กได้เลยนะครับโนบิตะตอนนี้ก็เลยต้องพยายามปลอบใจไม่ให้โดเรมอนเจออะไรที่เกี่ยวกับหนูและมีวายตอนจบก็ยังเจอกับโปสการ์ดรูปหนูอีกนะครับผมครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับของวิเศษสุดน่ากลัวในกระเป๋าโดเรมอนและจริงๆยังมีอีกเยอะเลยเอาไว้มาคุยกันต่อใน part หน้านะครับและถ้าต้องการติดตามคลิปใหม่ๆก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนนะและกดเห็นโพสต์ก่อนสำหรับแฟนเพจใน Facebook ได้เลยนะครับสวัสดีครับ